นี่ละนี่
อ่า
นี่นะ
เก้าศูนย์หนึ่งนี่ละ
เก้าศูนย์หนึ่ง
จ้า
ไขปากไขคอ
อ่ะ มาจากไสเนาะเก้าศูนย์หนึ่งเลขทะเบียนรถนะ
ไขคำ
จะกุจะกุจะอีนะเอาละสวัสดีครับสหตัมบิกญาติธรรมสนมนิวส์วาไรตี้ทุกท่านทุกคนที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะครับไปหาคุณป้าคนหนึ่งที่บ้านสำโรงเขาเส้นไหว้ปู่ตาท้ายหมู่บ้านบ้านสำโรงหมู่ที่เก้าตำบลสนมอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์ล่ะครับไปดูคุณป้าคนหนึ่งกำลังซื้อลอตเตอรี่อยู่ผมก็เลยเข้าไปถามว่าเอ๊ะ ตัวเลขตัวนี้ได้มายังไงเดี๋ยว ไปดูกันครับ
มันมันสองศูนย์หนึ่งนี่มันมีเก้าศูนย์หนึ่งกับแปด
ให้ลูกให้หลาน
เอ๊ะ
พ่อให้แม่ได้เบิ่ง
บอตัว
เอาคุณเพิ่มสวัสดิ์มาหัวหน้าคุณเพิ่มสวัสดิ์ตัวแทนมา
เอาแล้วเอาชิกชิก
เดี๋ยวเดี๋ยวเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเก่าก่อนเอาเก่าไว้ไหลเก้า
เพิ่มสวัสดิ์มาคุณแม่อุ้ย
เพิ่ม
ศูนย์หนึ่งอยู่ไสล่ะ
มา
เพิ่มสวัสดิ์นะครับเพิ่มสวัสดิ์ มารับ
เอาขาย
ไหน
นี่ละนี่
นี่นะ
เก้าศูนย์หนึ่งนี่ละ
เก้าศูนย์หนึ่ง
จ้า
ไขปากไขคอ
อ่ะ มาจากไสเนาะเก้าศูนย์หนึ่งเลขทะเบียนรถนะ
ไขคำ โอเค
ทะเบียนรถคันนี้ละบ่มีสองเด้มันมีหนึ่งบ่บ่บ่มีอันเอาใบหนึ่งเอาใบหนึ่ง ใบหนึ่ง
มันเลขสูตรจ้ะยาย
เหลือเหลือคุณทองสมบูรณ์มา เอาคุณพออินมาเลยคุณพออิน
เลขใบมันมีแต่
ทองสมบูรณ์มา
ก็นี่เป็นสูตรแม่นบ่
แมน
ใบละร้อยบ่นี่
อ่า
จ้าใบละร้อย
หมานหมานเด้อสิ
โอ้หมานหมานหมาน
เอ้ยตรวจเอ้ยรางวัลที่หนึ่งเด้อ
ไหน
สาธุขอรางวัลที่หนึ่งอ่ะ
ไหนเบิ้งแน่เลยหยัง โซ่เบิ้ง นี่นะ อ๋อ เก้า เก้าศูนย์หนึ่ง
เขาได้เลขหยังเลขถูก
ฮะ
เลขถูกได้เลขหยัง
จักเด้อบ่หูนำเขา
ยังยังบ่ทันฮู้
บ่ทันหูดอก
ว่าท่านหู
คุณป้าได้เลขตัวนี้นะครับเก้าศูนย์หนึ่งเนี่ย เอาท่านผู้ชมอาจจะงงได้ครับเด้อบ่ต้องงงครับเดี๋ยวผมถามมาแล้วว่าเป็นเลขความฝันครับเลขความฝันฝันว่ารถแห่ความป้ายทะเบียนรถนี่เก้าศูนย์หนึ่งก็เลยหาซื้อลอตเตอรี่เออเรียกลอตเตอรี่มาก็ได้อีหลีครับพอดีว่าผมไปเจอพอดีก็เลยขอทายคุณป้าก็โช่วยเบิ้งตัวนี้แหละหมานหมานเด้อถูกมาสองสามงวดเลยอ่ะไผชอบเลขนี่ตามได้ครับเอ๊ะผมก็ยังงงอยู่ว่าไอ้เก่าศูนย์หนึ่งสิมาบอ แกยายบอกว่าโอ้ยมักหลายศูนย์เลขศูนย์งวดนี้มาแท้บ่ได้เลย ศูนย์มาแท้เพราะอย่างไปตรงกับเลขกำลังวันเลขกำลังวันเนี่ยมันจะมีสาม ศูนย์กับห้าใช่ไหมครับสามศูนย์ห้าเลขกำลังวันวะเลขกำลังวันอังคารหวยออกวันอังคารกับพี่น้องเออเพิ่นก็เลยซื้อเก้าศูนย์หนึ่งมาชุดหนึ่งโชว์ขึ้นให้อ่าขอให้คุณยายโอ้ยแมนขอให้คุณป้าอืมไปเรียกสแกเลยขอให้คุณป้านะครับสมหวังด้วยครับเด้อถูกเลขสามตัว เลขท้ายนั่นละอ่าเลขท้ายสามตัวหรือรางวัลที่หนึ่งหรือรางวัลอะไรก็ได้นะในลอตเตอรี่นี้ท่านผู้ชมล่ะครับหมักบอครับเลขของคุณยายเนี่ยเก้าศูนย์หนึ่งบางคนนี่ เห็นสุดแล้วถูกใจนะงวดนี้จะมาหรือเปล่างวดนี้จะมาหรือเปล่า <laughs> เอาล่ะมันไปตรงกับเลขกำลังวันเนี่ยแหละสามศูนย์ห้ามีศูนย์ด้วยนะครับถ้าใครชอบก็ตามถ้าใครไม่ชอบก็ปล่อยผ่านครับดูเพื่อบันเทิงเท่านั้นนะครับเอาเป็นว่านะครับขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมฝากกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสนมนิวส์วาไรตี้ด้วยนะครับทั้ง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วยนะครับ สวัสดีครับพบกันใหม่ในช่วงหน้าครับ